เอาละครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์อัปเดตที่น่าสนใจแบบสุดๆไปในทันทีครับกับเรื่องราวของปาฏิหาริย์ VNL ความหวังดูสดสาวไทยผ่านฟรีทีวียังมีอยู่หรือไม่ครับมาดูอัปเดตล่าสุดและบทวิเคราะห์กันครับงานนี้มีฟ้าลิขิตอย่างแน่นอนนะครับพร้อมอัปเดตสถานการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชมพู่สะเทือนเนชั่นลีกหลัง volleyballworld เอเชียครับมีการอัปเดตสถานการณ์ของพรพรรณครับแล้วก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องของอายุเฉลี่ยของทีมสาวไทยกันสักนิดหนึ่งนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ฟ้าลิขิตปาฏิหาริย์ VNL สองพันยี่สิบห้า จริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับกับการอัปเดตล่าสุดจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับโดยนายสมพรใช้บางอย่างครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่ออกมาอัปเดตสถานการณ์เรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนะครับว่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีหรือไม่ ซึ่งนะครับทางนายกออกมาตอบประเด็นนี้นะครับว่า เรื่องของราคาตัวเลขลิขสิทธิ์ไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดรู้แต่ว่าแพงมากๆไม่มีช่องไหนสนใจก็คงต้องดูผ่าน Volleyball World อย่างไรก็ตาม อยากจะหาทางช่วยให้คนไทยได้ดูแต่งบประมาณหาลำบากตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนนี้ นี่คือสิ่งที่อัปเดตออกมาจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับโดยบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าผมพูดได้เลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฟ้าลิขิตของจริงนะครับต้องพึ่งปาฏิหาริย์แล้วนะครับเพราะว่าสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะครับต้องยอมรับกับความหวังของคนไทยนะจะเกือบทั้งประเทศเลยทีเดียวก็ว่าได้คือคนที่เล่นโซเชียลนะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตที่เป็นเล่นประจำอยู่แล้วก็คงไม่ได้ลำบากอะไรกับการที่จะไปสมัครสมาชิกกับ วี บี ที วี แต่ผมเข้าใจว่า มีเปอร์เซ็นต์ของคนไทยที่เป็น เอฟ ซี ของแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยเยอะมากพูดได้เลยว่าเป็นจำนวนมหาศาลมากนะครับที่อยากจะรับชมนะครับผลงานของทีมสาวไทยผ่านช่องฟรีทีวีซึ่งผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าโอกาสของการได้ชม VNL สองพันยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้มันน้อยมากๆแต่พอมาถึงณจุดจุดนี้นะครับ เมื่อมีการอัปเดตจากทางสมาคมซึ่งสมาคมก็ อธิบายแบบปลายเปิดไว้นิดนึงว่าอยากจะหาทางช่วยคนไทยนะครับหนึ่งนะแล้วเราก็จะเห็นนะครับท่าทีของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างน้องเพียวอัจฉราพรคงยศแล้วก็บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ที่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจหรือเรื่องเหตุการณ์ที่มันอาจจะกระทบหลายด้านนะครับก็เลยยังไม่มีสปอนเซอร์รายไหนเข้ามานะครับส่วนตัวของบีมเองก็บอกว่าเรื่องของงบประมาณก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้ามีช่องไหนสนใจก็อยากให้ซื้อไป support พอวิเคราะห์แบบนี้นะครับหลายคนที่เป็นแฟนๆกีฬาในประเทศไทยโดยเฉพาะผมมองนะวิเคราะห์จากสายตาและมุมมองเนี่ย ยังไม่ได้ดูตัวเลขแบบเป็นทางการนะผมว่าตอนนี้นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยน่าจะเป็นทีมเรตติ้ง top ไม่หนึ่งก็สองผมว่าเฉียดไปทั้งหนึ่งด้วยเนาะที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับการเข้าถึงนะครับในการไปพูดคุยกับ วี เอ็น แอล นี่แหละถือว่าเป็นหลักใหญ่สำคัญนอกจากเรื่องเงินผมว่าเงินนะไม่ใช่ปัญหาแต่ช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นปัญหามากเพราะว่าอย่างที่บอกจะมีฟรีทีวีช่องไหนพร้อมรับหน้าสื่อตรงนี้บ้างอันนี้ก็ต้องมาดูกันแต่ผมเชื่อว่ายังทันสองสัปดาห์ แฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยนะครับเตรียมตัวไว้สักนิดนึงนะครับเตรียมไว้สองแผนเผื่อนะครับรัฐบาลอาจจะมาช่วยตรงนี้ก็ได้นะครับนะผมวิเคราะห์นะแล้วก็อาจจะมีช่องฟรีทีวีเข้ามาสนับสนุนในการทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขผมยังไม่ถอดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะว่าคิดคิดแล้วคิดอีกเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าสปอนเซอร์รายใดสนใจนะนี่เป็นโอกาสทองมากๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เลยเพราะอย่าลืมนะครับถ้าวิเคราะห์กันแบบตรงๆถ้าเป็นกีฬาประเภทฟุตบอลอย่างเงี้ยอย่างฟุตบอลโลกอย่างเงี้ยอ่ะมีการทุ่มซื้อโดยสปอนเซอร์รายใหญ่หรือยูโรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการทุ่มซื้อโดยสปอนเซอร์รายใหญ่แต่ถ้ามีนักธุรกิจคนไหนเนี่ยหัวไวและตาไวเนี่ยจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีว่าถ้าเกิดซื้อลิขสิทธิ์ในครั้งนี้พลิกสถานการณ์แบรนด์เขาได้เลยนะครับผมพูดได้เลยเพราะว่าโอ้โหเรตติ้งแรงมากนะครับอันนี้ย้ำว่าเรตติ้งแรงมากดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกสัญญาณแล้วกันนะครับต้องปาฏิหาริย์อย่างเดียวและโค้งสุดท้ายกับอีกสองสัปดาห์ซึ่งผมเชื่อนะว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะกระไรอยู่เพราะว่าปีนี้สองพันยี่สิบห้าเนี่ย ถ้า วี เอ็น แอล มันไม่ได้มีการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการแบบเขาเรียกถ้าจุด จุดประเด็นมันก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เนาะแล้วค่อยๆไล่ไป ซี วี League ไปชิงแชมป์โลกไปซีเกมอะนะครับคือถ้าแฟนๆได้ติดตามตั้งแต่เริ่มเนี่ยเขาจะมีความสุขเป็นอย่างมากแล้วแบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยจะกลายเป็นขวัญใจของทุกคนไปเลยนะครับดังนั้นรอปาฏิหาริย์ครั้งนี้ให้ดีผมเชื่อว่ายังมีลุ้นอันนี้ผมพูดเลยนะครับพูดแบบตรงไปตรงมานะครับนะส่วนอันที่สองก็เผื่อสำรองไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะผมก็ยังไม่แน่ใจ ในแอปพลิเคชันของ วี บี ที วี เหมือนกัน คือไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะถ่ายหรือไม่ถ่ายเขาถ่ายอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะรองรับนะครับกระแส ความนิยมของมวลมหาประชาชนไทยได้หรือเปล่า ลองนึกสภาพดูนะ ถ้าไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีอ่ะ คนไทยอ่ะผมว่าเยอะมหาศาลแน่นะครับ ที่จะต้องเข้าไปดู และก็อาจจะทำให้ระบบมันสั่นคลอนนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าระบบของ วี บี ที วี เนี่ยจะรับกับแรงกระแทกนี้ได้มากน้อยขนาดไหน แต่สมัครไว้ดีที่สุดได้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งผมยังเชื่ออยู่ลึกๆ มองในแง่ดีนะ คนไทยยังมีโอกาส ขอแค่เสียงของเรานะครับ ดังพอเชื่อว่าเดี๋ยวก็อาจจะมีสปอนเซอร์ เดี๋ยวอาจจะมีผมว่าช่องฟรีทีวีพร้อมอยู่แล้วล่ะ เหลือแค่สปอนเซอร์เท่านั้นที่จะมาเคลียร์เรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นนั่นเองครับ นี่คืออัปเดตแบบสดๆร้อนๆที่เพิ่งออกมาจากเตากันเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ มาต่อเนื่องกันที่ประเด็นนี้หน่อยครับ กับสถานการณ์ของหนึ่งนักกีฬาไทยที่เตรียมจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับ ผมกำลังพูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ มีรายงานออกมาว่าภารกิจของเธอกับสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีเนี่ยหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เดินสายออกรายการโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ไปเข้าหอเกียรติยศนะครับของรัฐฟลอริดานะครับแล้วก็มีการไปเฉลิมฉลองต่างๆครับ มีรายงานออกมาครับว่าชมพู่เนี่ยจะเข้าแคมป์นะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ แต่ก่อนที่การเข้าแคมป์จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยหนึ่งใน ผู้ที่ออกมาอัปเดตรายงานนะครับสถานการณ์ของชมพู่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ว่าชมพู่จะมาสะเทือนเนชั่นลีกก็คือ Volleyballworld Asia ครับ เมื่อล่าสุดเนี่ย Volleyballworld Asia มีการอัปเดตผลงานของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ให้ชาวโลกได้รับรู้รับทราบครับ โดยเฉพาะกับ ออร์แลนโด วาลคิรีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ชมพู่คว้าแชมป์ร่วมกับทีมนะครับ พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในรอบ final นะครับโดยสถิติของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยรายนี้นะครับเป็นที่เลื่องลือมากๆ กับผลงาน หนึ่งพันแปดสิบสอง แอสซิสต์ สิบเจ็ด ตบ ห้า เสิร์ฟเอส แล้วก็มีการขุดถึง สองร้อยห้าสิบหก ลูก แล้วก็มีการบล็อกทำแต้มถึง เก้า ลูกกันเลยทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยสไตล์วอลเลย์บอลเวิลด์เอเชียนะครับ ซึ่งโอ้โหในโพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ไปกดไลค์กันทะลุ หกพัน ไลค์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ รอเธอกลับมาครับ มาช่วยให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ มี Impact มากยิ่งขึ้นในแคมป์การฝึกซ้อม ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ทีมเต็มระบบภาพของการซ้อมทีมเต็มเนี่ย โอ้โห Impact หนักมากนะครับอาจจะทำให้สปอนเซอร์หรือฟรีทีวีช่องไหนก็ตามใจสั่นเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับนะแล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายกับประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องราวของความฮือฮาในครั้งนี้นะครับกับอายุเฉลี่ยของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL สองพันยี่สิบห้า ครับล่าสุดมีการยืนยัน confirm ออกมาครับว่าอายุเฉลี่ยของผู้เล่นไทยในครั้งนี้ถือว่าน้อยเป็นอันดับที่สี่เลยทีเดียวอันดับหนึ่งเป็นจีนครับอันดับสองเนเธอร์แลนด์อันดับสามเบลเยียมอันดับสี่ไทยเราครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับแต่ต้องบอกเล่าแบบนี้เรื่องของอายุเฉลี่ยเขานำผู้เล่นทั้งสามสิบรายมาหารอายุกันแต่ตัวหลักๆของไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าอายุก็แตะหลักเข้าใกล้สามสิบบางคนก็เลยสามสิบไปแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากผมว่าวิเคราะห์ตรงนี้ว่าโค้ชออสถือว่าทำสำเร็จไปแล้วหนึ่งก้าวนะครับกับการที่มีการเปิดตัวผู้เล่นหลายคนในระดับเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมนะครับวันนี้อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทเยอะแต่เชื่อว่าสำคัญสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ